ฮัลโหลมาต่อจากตะกี้นะ
มาถึงแล้วนะ
เรามาถึงแล้วสุขุมวิท อยู่รถไฟใต้ดินผู้ชายตัวสูงเราตัวเตี้ยดูดิเราต้องยื่นมืออ่ะเราไม่มีไม้ไม้ไม่ได้เอามาอีกโอ๊ยเซ็ง ลืมอะไรกันนักหนาก็ไม่รู้ ไม่มีสติอะไรเนี่ย
วัน
กำลังไปรถไอ้นั่นนะกำลังขึ้นไอ้นี่บันไดเลื่อนเลย
ตอนนี้บรรยากาศคนเยอะมาก
บรรยากาศคนเยอะดู ดูคนดูคน <laughs> ยื่นมือได้แค่นี้เรายื่นมือไม่ได้เราไม่มีไม้ แล้วเราต้องไปตรงไหนเนี่ย ต้องไปตรงไหนเนี่ย นู่นเหรอ
ช่วงจำหน่าย
อ่ะ
ออกทางออกอยู่นู่น
ต้องดูดีๆนะเพื่อนๆเพราะว่าถ้าออกผิดคือชีวิตเปลี่ยนเลยอะ เราควรถามเขาก่อนว่าจะไปสุขุมวิทซอย33ตรงไหนวะ
ถามเคาน์เตอร์ก่อนก็ได้
เออถามเคาน์เตอร์ก่อนดิ เดี๋ยวเราจะต้องไปถามเคาน์เตอร์นะว่าเราจะไปไอซอยสุขุมวิท33อะ เพราะเราไม่เคยไปไงเราเลยให้คุณชายไปถามไง
不要在列车内移动、走动
เราไม่รู้ว่า ถ้าคือถ้าออกผิดนี่ชีวิตเปลี่ยนเลยนะ
谢谢您的合作。
คือทางออกมันเยอะนะเพื่อนๆคือมันมีนี่ใช่ไหม มีนี่ แล้วก็ ตรงนู้น
ผู้โดยสารโปรดทราบเพื่อความสะดวกผู้โดยสารสามารถออกบัตรลงทะเบียนโดยสารได้ที่ห้องออกบัตรโดยสาร
ตรงนู้นนะ ตรงนู้นนะ
หรือเครื่องออกบัตรโดยสารอัตโนมัติ
ฮะ
เราไปถามยัง
ฝั่งตรงข้าม
อ๋อไม่มีครับ
โดยใช้ทางเดินด้านข้าง
ไม่มีพนักงานเคาน์เตอร์เลย
ขอบคุณครับ
ก็ลองถามเขาดิ
อ๋อ ตรงนี้ก็มี
คือ พนักงานก็ไม่อยู่
各位乘客请注意，为了您的方便，您可以前往车站另一端的售票窗口或售票机
แล้วเราจะไปตรงไหนวะ จะให้ดูแผนที่ก็งงใช่ไหม
购票和充值。谢谢您的合作。
มันไม่รู้ว่าตรงไหนวะ แผนที่เหรอ ให้คุณชายไปถามอยู่อ่ะเราไม่รู้อ่ะ
ผู้โดยสารโปรดทราบ เพื่อความสะดวกผู้โดยสารสามารถออกบัตรลงทะเบียนโดยสาร
เดี๋ยวขอดูแผนที่แป๊บหนึ่ง
ได้ที่ห้องออกบัตรโดยสาร หรือเครื่องออกบัตรโดยสารอัตโนมัติฝั่งตรงข้ามโดยใช้ทางเดินด้านข้าง ขอบคุณครับ Attention please. For your convenience, passengers can buy a ticket and top up at the ticket office or ticket vending machine on the other side of the station.
เดี๋ยวก่อน นะ นี่นะ แผนที่ เดี๋ยวขอดู แป๊บนึง นี่เราอยู่ตรงไหนเนี่ย
Thank you. 各位乘客请注意，
เราอยู่ตรง
为了您的方便，您可以前往车站另一端的售票窗口或售票机购票和充值。谢谢您的合作。
คุณชายมาแล้ว ฮะ ออกทางไหน ตายแล้วเราได้ <laughs> เราได้อันนี้นะเราได้แบบประตูพิเศษอ่ะ เขาให้เราออกตรงนี้
สแกนบัตรก่อนนะมีบัตรเปล่า
มีนี่อ่ะ
อันนี้บัตรแต่ยัง
ยังค่ะ
เดี๋ยวแตะบัตรก่อนนะครับผม
แปะตรงไหนคะพี่
เดี๋ยวแตะบัตรตรงนู้นได้เลย
แปะตรงนู้น สรุป <laughs> เขาถามมาแล้วว่าแปะบัตรยังเราบอกยังมาถามทางไง เขาบอกโอเคแตะบัตร แตะก็แตะ เหลือเท่าไหร่780เหลือ780
เพราะว่ามีคนหยอดเหรียญแล้วคือมันคาไว้ไงมันไม่ออก
อ๋อ
ก็เลยต้องมาออกทางนี้
อ๋อ
ออกทางนี้ได้เลย
อ๋อทางนี้ได้เลย อันนี้เราใช้กล้องหน้าแล้วนะ เพราะว่า เราจะใช้กล้องหลังไม่ได้ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเราใช้กล้องหลังไม่ได้ มันเป็นกล้องวิดีโออ่ะ คุณชายเกาะหลังอยู่ <laughs> คุณชายกลัวเราหายมากเลยคุณชายเกาะหลังไม่หยุดเลยอะไรเนี้ย
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะ
เรามาถึงแล้ว เราไปตรงไหนต่อ ฝั่งนี้เหรอ อย่าบอกนะว่าเราต้องไปฝั่งนี้ ไปฝั่งไหน ซอยสุขุมวิท23 23 23เห็นไหมเราต้องถามทางนี่เรามาด้านสุขุมวิท23นะ เพราะว่าเราจะไปสุขุมวิทที่ซอย33ซึ่งเป็นย่านของคนญี่ปุ่นนะ ย่านนี้คือเราอ่ะเป็นคนติดตามอาจารย์ฟูจิไงใน YouTube แต่คุณชายนี่เขาไม่รู้ไง
เพราะว่าผมไม่ได้มาบ่อย
แต่เรารู้ ไม่ได้มาบ่อย
แต่เราต้องมาสัมผัสดู
ก็เลยไม่รู้แต่ว่าเราอ่ะดู YouTube ในที่ทำงานแล้วเราก็รู้ว่าอ้าวอาจารย์ฟูจิท่านพาไปย่านคนญี่ปุ่นแถวซอยสุขุมวิทแต่ว่าบ้านอาเราอ่ะก็อยู่แถวๆนั้นแต่เราไม่รู้เรื่อง ตอนนั้นคือเราไม่รู้เรื่องไง
อะไรเรื่องก็มี
เราจะไม่เดินบันไดเราจะไปบันไดเลื่อน เพราะเราเมื่อยเราไม่ไหว คือหายใจแบบหอบอ่ะ
ตอนนี้ใกล้จะถึงแล้วนะสุขุมวิท
ใช่ ใกล้ถึงแล้ว
อยู่ตรงอโศกแล้ว
ใช่ แล้วเราจะไปยังไง
เดี๋ยว
นี่นะเราออกมาแล้ว
เรา เดี๋ยวขอถ่าย เดี๋ยวพี่ก่อนเดี๋ยวพี่จะถ่ายทอดเดี๋ยวพี่จะฝึกบรรยายเองดีกว่า
นะ อืม
เดี๋ยวใช้กล้องหลังได้ไหม
กล้องหลัง
อืม
ไม่รู้อ่ะ
อันนี้ไงอันนี้
อันนี้มันกล้องถ่ายรูป เนี่ยมันเป็นกล้องถ่ายรูปมันไม่ได้อ่ะ
ลองกดออกได้ปะ
งั้นเดี๋ยวขอออกแป๊บนึงนะเพื่อนๆ